อะไรอ่ะมีลง
อ่า
ไอ้นี่พี่ไปย้อนดูคลิปปักกิ่งไอ้ปลายยังเตี้ยกว่าเนทอีกเลยอ่ะตอนนั้นน่ะยังเด็กอยู่เลย
พี่จอยละอัดนมให้ไปกินทำไม ขายาว
ใช่ที่ปักกิ่งอ่ะเห็นปะ
พวดพวดพวดเลย
เตียงไห้
ไอ้เตี้ยงไอ้
ปักกิ้งเวเฟอร์อบกรอบชอบจริงๆ เออมีลมก็ยังชั่ว Every night in my dreams
มันไม่ใช่ลมหัวเรือนะ
รอคอยอย่างไรความหวัง
ไปตึกนู่น
7:30 6 เมษา สงกรานต์ไปไหนกันคะ หนูกลับขอนแก่น จริงเหรอ ไปข้าวเหนียวไปถนนข้าวเหนียวค่ะ
ไปขอนแก่นเย้
ก็แต่งปีนี้เขาซิดน้ำกัน ปีนี้เขาเทศกาลซิดน้ำ
น้ำคืออะไร
ซิดสลิดอ่ะเออสลัด
พรมพรมเขาเรียกพรม
สลัดน้ำ
พรมไงพรมน้ำ
พรมพรม
เออพรมพรมพรม
สลับ
ภาษาไทยไม่แข็งแรง
ไปถ่ายรูปไหมคะ
สลับมาดู
ไปถ่ายรูปไหม
ตกอีสาน
ไปถ่ายรูปหรือเปล่า
ภาษาไทยไม่แข็งแรงอังกฤษก็ไม่แข็งแรงคือพูดภาษาคนไม่ค่อยแข็งแรง
ถ่ายรูปไหม
ผี
ฮะ ไม่หมายถึงพี่
คน